ไปไปไปโผล่หน้า ไปโผล่หน้าไปเปิ้ลไปโผล่หน้าเปล่า ถึงเปล่า โอ้โหเอาเอาเอาเปิ้ลไปเปิ้ลเปิ้ลไปโผล่กับพี่เปล่า ไปไปยิงกับพี่ เอาไปยิงกับพี่คนละตัว
น้องน้าจอมไหน
อ่าเอาเอารอพี่ก่อนรอพี่ก่อน โอเค
แม่หมีนะ เหรียญน่ะ เหรียญน่ะ
พอแล้ว
ว่ามันจับทองสิ
ตอนนี้เราเข้ามา
ว่ามันจับทองก็มีสิ
ถ้ำสิง
ว้า
สวยมากเลยถ้ำสิงห้ามจับลูกเขาห้ามจับ
ว่าตกปีกแล้วโท ว้านั่นตัวทางนี้นั่นตัวนะ
ถ้ำสิงสวย
มีผีไหมเนี่ย
ระวังระวัง
ไม่เกิน
เอเลี่ยนพีเดเตอร์
อู้ปลาหมีนะละหมี
อย่า
ดูมือหน่อยสิ
ไม่เจ็บหนักตัวจังเลยของลูกเด็ก
ถ้าแม่ทำมืออย่างนี้คือเบาๆ เอาเนี่ยผีเต็มเลย
ผีเต็มน่ากลัว
มันเหมือนทอร์นาโดเลยอ่ะ น่ากลัว
นี่มือผีทั้งนั้นเลยกะโหลกผี
เฮ้ย
คนตายเลยเนี่ย
มันตาย
แม่อันนี้มันแค่จับ
โอ้ยมีโซ่ด้วยโอ้เพชรเพชรพลอยเพชรพลอยเต็มเลย
มีตัวเตรียมเลยอ่ะ
โอ้เพชรพลอย
ปลาเฮ้
เต็มเลย เมื่อโมโม่เลย
มันมีเหรียญเลย
มันจะมีเหม็นหน้าไหมเนี่ยพ่อ
แม่ก็ตอนที่อ่านโดนหมดแล้วมาแม่เนี่ย
สวยมากเลยข้างในเป็นรูปปั้น
แล้วว่าจะเป็นตรงนี้ดีกว่า แต่ว่าเขากลับไปเถอะป่ะ
ว้า
เฮ้ยมาดูตรงนี้ก่อน
ป่าที่ปลาแล้ว
โอ้
ป่าที่ปลาแล้ว
เฮ้ยก็ถือทำไม
ก็แม่ถ่ายไม่เห็น
ไม่มีตัวอะไรแล้วเหรอ กลับดีกว่า
เบาๆสิจะรีบเดินไปไหนแล้วมันหลุดเลนกล้องมันมองไม่เห็นอุ๊ย
มาดูที่วัดร่องขุ่นสวยปะ
ปลาเผือกกินน้ำอ่ะ
ห้ามวิ่งห้ามจับ อ่าอันนี้จับได้จับยัดแล้วพอเบาๆ
ปลาทอง
โอ้มีห้ามเข้าเขาเขียนห้ามเข้าเนี่ยเห็นไหม มาดูสิ
ทำไมเขาทำต้นไม้เป็นแบบนี้
เห็นไหม สวยปะ
น้ำมันไม่ร้อน
เราห้ามเราห้ามจับของที่เขาปั้นนะโอ้ดูดิ
น้ำเย็นเย็นอ่ะ
ปลาปลาหางยาวสวยจังเลย
อืม ว่าเมื่อไหร่ว่าว่ากินปลาอ่ะ
สวยปะ
ปลาเต็มเลย
โอ้ปลาเยอะมากเลยอ่ะมันกินตะไคร่
ปลาเนี่ยว่ากินน้ำเย็นเย็น
เดี๋ยวเอาไปกินนี่ไงตัวตัวมังกร นอน ห้ามจับนะบอกก่อนนะ เราห้ามจับลูก
นี่ตอนนรก
โอ้ย ห้ามจับห้ามจับนี่มือผีอ่ะ
มาค่ะนี่คือตอนนรก
นะ โอ้มือผีเนี่ยตกนรกเลยอ่ะ
ตอนนรก ตอนนรกอันนี้ไงต้นเข็มต้นอะไร
โอ้ย
เนี่ยถ้าบอกถ้าถ้าด้วยตอนนรกแบบนี้เหรอ
นี่เราจะขึ้นสวรรค์แล้ว ห้ามวิ่งห้ามวิ่ง Chopper เราห้าม อ้าวเดี๋ยวจะสิ้นสุดแล้วห้ามถ่ายรูปข้างใน
เขาบอกนั่งได้
นั่งได้เหรอ
นี่นั่งเลย
สวยจนไม่กล้านั่งเลยเว้ย
มันเป็นรูปอะไรเป็นรูปหอยเหรอ
พม่าอยู่บนอะไร
เฮ้ยเขาบอกว่าห้ามนั่งห้ามนั่ง
นูห้ามนั่งตรงนู้น
ใช่เหรอ
เออ
อ่ะไป
เอามองกล้อง มองกล้อง ป้า
นั่งก็ต้องหน้าดำไปเนี่ย
อืม ไป
น่ารัก